ดวงดาวในช่วงครึ่งหลังพฤศจิกายนนะคะมีการเปลี่ยนแปลงนะเรียกว่าดาวจะไปรวมอยู่ที่ตัวตนของชาวพิจิกหลายดวงนะคะส่งผลภาพรวมอย่างไรบ้างในเรื่องเงินงานและโชคลาภไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนาพิจิกรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า พฤศจิกายนถึง สิบสี่ ธันวาคมก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับดวงดาวในช่วงครึ่งหลังนะคะยังคงไปรวมตัวกันอยู่ในภพตัวตนของชาวพิจิกนะคะได้แก่ดาวอาทิตย์ดาวพุธและดาวพระเกตุนะคะสำหรับดาวอาทิตย์จากเดิมที่มีกำลังเป็นนิจนะคะในครึ่งเดือนหลังโคจรมาทับลัคนามีกำลังเป็นปกตินะคะส่งผลดีกับเรื่องหน้าที่การงานความรับผิดชอบนะคะชาวพิจิกจะมีดาวการงานโคจรมาทับลัคนาร่วมกับดาวพุธนะคะช่วงนี้จะเป็นจังหวะเปลี่ยนแปลงทางการงานได้เนื่องจากดาวพุธเป็นเจ้าเรือนมรณะและเป็นลาภะด้วยนะคะเป็นช่วงที่เรื่องของปัญหาต่างๆในเชิงการงานการรอคอยการติดต่อนะก็มีแนวโน้มว่าจะคืบหน้าได้นะแต่อย่างไรก็ตามเป็นช่วงที่ดาวพุธโคจร ผิดปกติพอดีนะคะก็เป็นจังหวะที่อาจรอคอยคำตอบบางอย่างนะคะรอการตัดสินหรือรอการประเมินนะหรืออะไรที่เป็นเชิงติดต่อสื่อสารช่วงนี้ก็ต้องใจเย็นๆสักนิดหนึ่งนะเนื่องจากดาวลาภผลโคจรมาทับลัคนานะคะแต่ก็จะมีความล่าช้าปะปนมาด้วยนะคะโดยดาวพุธจะเริ่มดีขึ้นก็ประมาณเดือนธันวาคมนะดังนั้นสิ่งที่รอคอยนะคะลาภผลที่ติดต่อไว้นะหรืออะไรที่เป็นเชิงความเปลี่ยนแปลงก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นในช่วงปลายปลายเดือนนะคะดาวอาทิตย์ที่มาทับลัคนานะคะส่งผลให้ชาวพิจิกก็อาจจะมีเรื่องของการเกี่ยวข้องนะกับเรื่องของการได้รับเชิญได้รับเกียรตินะไปร่วมงานต่างๆที่มีความสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นประธานเป็นผู้นำกิจกรรมนะคะหรือว่าไปร่วมงานในเชิงประกาศเกียรติคุณงานที่เป็นทางการนะคะชีวิตไปเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ค้าคู่สัญญาหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่าเชื่อถือก็ได้นะช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของดาวอาทิตย์ที่เป็นเรื่องยศศักดิ์ตำแหน่งเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มีเหตุนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้สำหรับบางคนนะรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงก้าวหน้าในเชิงการงานก็เป็นได้นะในช่วงครึ่งหลังพฤศจิกายนไปนะคะสำหรับดาวพระเกตุนะคะก็ทับลัคนาด้วยช่วงนี้จึงมีลักษณะดวงดาวมากระตุ้นนะเรื่องของ คนเข้ามาติดต่อนะคะไม่ว่าจะทางการงานการค้านะหรือเหนี่ยวนำเรื่องของการเงินมาด้วยนะเนื่องจากดาวพระเกตุจะไปเล็งกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนการเงินของชาวพิจิกนะคะเป็นช่วงที่ได้ติดต่อพบปะคนแปลกๆก็ได้นะนำมาซึ่งเรื่องเงินทองนะคะคู่ค้าคู่สัญญาที่เป็นเชิงผู้มีความรู้คนน่าเชื่อถือต่างๆนะหรืออะไรที่เป็นเชิงแวดวงแปลกๆใหม่ๆก็ได้ซึ่งนำมาซึ่งเรื่องเงินทองผลประโยชน์นะคะสำหรับชาวพิจิกจะมีดาวศุกร์นะคะที่เป็นมหาจักรเข้าสู่ภพเรือนการเงินในช่วงครึ่งหลังนี้ด้วยนะคะถือว่าเป็นความลดผลในเชิงเรื่องของการเงินด้วยเนื่องจากดาวมหาจักรนะคะไปสถิตอยู่ในภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองรายรับผลประโยชน์มีเหตุจะได้เงินก็ได้ในความหมายหนึ่งนะก็คือการเงินช่วงนี้อาจจะมีจังหวะที่หยิบจับรับเงินก้อนนะคะแต่ก็มาพร้อมด้วยเรื่องของ การทุ่มเทนะเนื่องจากเป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะก็คือแก้ไขปัญหาสลับซับซ้อนนะคะเกี่ยวข้องกับเงินในเชิงหนี้สินที่มีลักษณะก้อนใหญ่ก็ได้หรือว่าบริหารการเงินบางท่านทำงานในเชิงตัวเลขงบประมาณค่อนข้างมากในช่วงนี้นะคะเรียกว่าเป็นช่วงเหนื่อยๆกับเรื่องทางตัวเลขการเงินงบประมาณอย่างไรก็ตามมีจังหวะหยิบจับรับเงินก้อนได้เนื่องจากความโลดโผนของดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนการเงินก็คือเกี่ยวข้องกับคนอื่นในเชิงเงินก้อนใหญ่นะคะ เป็นความหมายในเชิงร่วมหุ้นลงทุนก็ได้ลูกค้านะคะคู่สัญญาหรือว่าคู่ครองเพศตรงข้ามเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันในเรื่องเงินนะคะอาจหมายถึงคู่กรณีได้ด้วยเหมือนกันนะบางท่านก็เป็นช่วงจังหวะเจรจาต่อรองทางการเงินนะหากมีเรื่องมีราวประมาณนี้ก็เป็นไปได้ว่าเหนื่อยก่อนจะได้เงินนะคะหรือว่าลงมือลงแรงมากหน่อยช่วงนี้บางทีได้การเงินแบบก้าวกระโดดมาเช่นเงินก้อนเงินที่เป็นจำนวนมากนะแลกมาจากเรื่องความเหน็ดเหนื่อยนะคะสำหรับดาวเสาร์โคจรเดินหน้าในภพเรือนพันธุนะคะบ่งบอกเรื่องความคืบหน้าในเชิงเพื่อนสังคมนะหากคุณทำงานแล้วเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์ไม่ว่าเป็นบ้านช่องรถยนต์หน้าร้านต่างๆหรือว่าโครงการเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ขนาดใหญ่ช่วงนี้จะมีลักษณะมีเหตุกระตุ้นนะให้มันเริ่มขยับคืบหน้านะคะ เรื่องของพี่น้องนะโคจรเดินหน้าเหมือนกันนะถือว่าหากมีความสัมพันธ์ในเชิงบวกนะคุณก็จะได้รับความเกื้อหนุนเกื้อกูลจากเรื่องพี่น้องดีขึ้นนะคะหากมีความสัมพันธ์ในเชิงลบนะเช่นเคยมีปัญหากันมาก่อนหรือมักมีความขัดแย้งกันในหมู่พี่น้องนะช่วงนี้ก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่คืบหน้าเช่นเดียวกันนะขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ดั้งเดิมในพื้นดวงพื้นชะตาของแต่ละท่านเป็นอย่างไรนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะชาวพิจิกจะมีดาวการเงินที่ถือว่าอยู่ในระยะที่โคจรผิดปกตินะคะก็คือดาวพฤหัส อยู่ในช่วงของการโคจรถอยหลังนะร่วมกับดาวมฤตยูนะคะส่งผลกับความผันผวนในเชิงการเงินได้บางท่านเป็นเชิงเรื่องของเงินทองช่วงนี้จะมีลักษณะเอาเงินเก่าออกมาลงทุนนะคะหรือว่าเงินทองก็เก็บเกี่ยวได้จากเรื่องเก่าๆเดิมๆนะเรียกว่าความก้าวหน้าทางการเงินการทองก็อาจจะไม่รวดเร็วดั่งใจนักนะคะเรื่องของปุตตะด้วยก็คือการเงินการลงทุนนะเป็นช่วงที่ผันผวนได้ง่ายนะคะเนื่องจากเป็นจังหวะที่ดาวการเงินโคจรผิดปกติดังนั้นมันค่อนข้างจะคาดเดายากนะแล้วอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวผันผวนนะคะเป็นช่วงที่เรื่องเงินบางทีได้ปุบปับฉับพลันได้บางทีก็เสียเงินปุบปับฉับพลันนะคะหรือว่าโอกาสทางการเงินค่อนข้างผันผวนการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงช่วงนี้เอาแต่พอเหมาะพอดีตามกำลังนะคะอย่าไปทุ่มเทเยอะเนื่องจากมันเป็นช่วงที่ดาวการเงินยังถือว่าวิปริตนะคะสำหรับดาวประจำตัวนะยังคงอยู่ในภพเรือนสุภะนะคะมีกำลังเป็นนิจนะบ่งบอกช่วงนี้เรื่องความก้าวหน้าก็ผันผวนเช่นเดียวกันนะคะรวมทั้งในเชิงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะบางท่านไม่ค่อยส่งเสริมนะหรือช่วงนี้หากอยู่ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในที่ทำงานนะหรือคนที่มีศักดิ์สูงกว่าบางทีเขามอบหมายอะไรยากๆให้เราทำนะเนื่องด้วย เห็นความสามารถแต่มันก็มาลำบากเราหรือว่ากดดันเกิดเครียดขึ้นมากับเรื่องภารกิจที่ได้รับมอบหมายนะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะ ดาวเสาร์จะเริ่มโคจรเดินหน้าในภพเรือนพันธุนะคะบ่งบอกถึงการมีความคืบหน้านะเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ได้นะเช่นเรื่องราวบางอย่างเกี่ยวข้องกับบ้านช่องรถราที่ดินนะคะ เกิดความคืบหน้าขึ้นมาด้วย มีเหตุมากระตุ้นนะให้เราต้องไปหยิบจับเกี่ยวข้องคิดอ่านเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์นะคะ บางท่านก็เป็นโปรเจกต์โครงการนะที่อยากจะมีบ้านมีรถนะช่วงนี้ก็อาจจะเอากลับมาคิดใหม่หรือว่าบางท่านมีภารกิจส่งเสียผ่อนชำระเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ขนาดใหญ่ที่เข้มข้นมากขึ้นนะเนื่องจากดาวเสาร์ก็เป็นดาวในเชิงแบกรับและภาระด้วยนะคะดวงดาวช่วงนี้นะคะจะเล็งไปที่ภพเรือนคู่ครองนะถือว่าคู่ครองของชาวพิจิกนะคะจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องเงินในช่วงนี้เนื่องจากดาวคู่ครองก็ไปเป็นมหาจักรในเรือนการเงินด้วยนะคะมีธุรกิจผลประโยชน์ร่วมกันนะหรือบางท่านก็มีเหตุไปเกี่ยวข้องกับคู่ครองในเชิงเงินเงินทองทองโดยช่วงนี้อาจเป็นจังหวะยืดเยื้อได้เนื่องจากดาวพฤหัสก็โคจรวิปริตข้ามปีไปนะคะดังนั้นเรื่องเงินเงินทองทองกับคู่ครองถือว่าอาจจะเป็นโครงการที่ยืดเยื้อระยะยาวได้นะคะสำหรับเรื่องของสังคมนะของชาวพิจิกนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องการเข้าสังคมต่างๆเดือนนี้ดาวเสาร์เป็นตัวแทนเรื่องนี้นะคะกลับมาโคจรเดินหน้าถือว่าการงานก็จะเกี่ยวข้องกับงานกลุ่มงานทีมขึ้นมาได้นะโดยตั้งแต่ธันวาคมไปนะคะดาวเสาร์จะโคจรราบเรียบขึ้นนะถือว่าการขยับขยายทีมงานนะคะทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมก็จะกลับมามีบทบาทกับชีวิตชาวพิจิกมากขึ้นนะคะบางท่านทำงานใกล้ชิดพี่น้องนะคะหรือว่าเกี่ยวข้องสัมพันธ์ในเชิงเรื่องของการติดต่อพึ่งพาอาศัยกับพี่น้องมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะช่วงนี้ดาวคู่ครองเพศตรงข้ามไปอยู่ในเรื่องเงินนะคะอาจจะมีการคบหาพูดคุยกันด้วยเรื่องผลประโยชน์นะหรือคนที่เข้ามาคบหาติดพันช่วงนี้เป็นเรื่องของการร่วมมือกันเพื่อหาผลประโยชน์ทำธุรกิจร่วมกันและใครที่เพิ่งคบหากันช่วงนี้ก็อาจจะมีรายจ่ายข้องกับเรื่องคนที่เราคบหาได้ด้วยนะคะในเชิงสุขภาพนะคะช่วงนี้ดาวอังคารดาวประจำตัวนะคะยังมีกำลังเป็นนิดคือกำลังที่เรียกว่ามันเสื่อมมันถอยนะสำหรับดาวอังคารก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเรี่ยวแรงกำลังกายกำลังใจนะคะเป็นช่วงที่ชาวพิจิกนะก็อาจจะเหนื่อยง่ายนะคะมีเหตุท้อแท้เบื่อเซ็งถดถอยทางความรู้สึกนะเนื่องด้วยดาวประจำตัวอยู่ในภพเรือนสุภะแต่กำลังไม่ค่อยดีนะคะใจคอไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวสมาธิไม่ค่อยแข็งแกร่งนะในเชิงการทำงานการจดจ่อต่างๆเนื่องจากทั้งดาวพฤหัสและดาวอังคารถือว่าช่วงนี้มีกำลังไม่ค่อยดีสำหรับชาวพิจิกนะคะดูแลทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจช่วงนี้นะคะหากรู้สึกเหนื่อยหรือเบื่อนะก็หาจุดผ่อนคลายเปลี่ยนบรรยากาศกับชีวิตบ้างนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ดาวหลายดวงโคจรผิดปกตินะรวมทั้งดาวที่ เป็นดาวประจำตัวนะคะ มีกำลังน้อยและอยู่ยาวนานในภพเรือนสุภานะคะ เรื่องความก้าวหน้าความเจริญหรืออะไรที่เป็นความหวังของชาวพิจิกนะคะ ต้องใช้ความอดทนเพิ่มขึ้นนะคะ บางทีมันมีจังหวะรอคอยนะคะ จังหวะไม่ชัดเจนหรือจังหวะลองผิดลองถูกนะกับสิ่งที่กำลังทำอยู่นะคะ โชคของชาวพิจิกนะ จังหวะจะได้มาก็จะปุบปับฉับพลันได้มาโดยไม่ต้องพยายามอะไรมากในขณะสิ่งที่หวังนะคะ หรือว่าอะไรที่กำลังตั้งใจหรือลองผิดลองถูกอยู่บางทีต้องใช้ความอดทนสูงขึ้นนะเรียกว่าเป็นจังหวะที่ดวงดาว ผันผวนแปรปรวนพอสมควรนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวพิจิกนะ ขอให้ได้หยิบจับรับเงินก้อนนะคะ ทำสิ่งใดเหนื่อยยากอยู่ในช่วงนี้ขอให้ได้รับเงินรับทองคุ้มค่าเหนื่อยนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองชาวพิจิกทุกท่านให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ